อร่อย อร่อย
เออช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหมครับ
ถ้าไม่ ถ้าถ้าไม่มีประยุทธ์นะครับ
อยู่อยู่ไฮอยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ
ไม่น่าเด้อ
อันอันนี้เป็นการเช็ดปลาดุกนะฮะผม
เมื่อไก่พวก
ยิ้มกล้องนะครับยิ้มกล้องนะครับ
เพิ่งเขาครับ
สดสด นี่อันนี้เรายังนี่นะเราเรายังเฮ้ย
ออกมา
เราไหม อันนี้ล้างนี่นะ
โอ้เป็นการเป็นงานทุกคนนะครับ นี่ปลาปลาโตเลยครับปลาดุก หายสดๆเลยจ้ะน้อง
อ่าหาสดสด นี่นะการย่างปลานะครับผม ปลาครับขึ้นแซ่บไร ช่วงที่แซ่บนะครับ ยอดยังครับแม่นี่เออยังไม่ครับนี่ บ้าพิการโอ้มานอนกินโอ้พิการ อันนั้นก็อันนั้นอยู่ย่างปลาอยู่เก็บปลา อันนี้ก็ย่างโอ้ควันผูทุยๆ กดไลค์ครับกดไลค์ครับกดไลค์เลยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว โอ้ย อ่านี่นี่บรรยากาศการกินข้าวนะครับ แซ่บบ่แซ่บบ่ อร่อย แก้ว แก้วแก้ว กินอีกกินอีก ไปไหน มากินข้าวกินข้าวกินข้าว ไหนไหนลองชิมดิเพื่อน เข้าเข้าแบ่งเหนียวเหนียวเนาะ
อ่าลองลองกับพงนะครับอ่าลองดูครับ
นะคำโตๆฮะคำโต
ข้าวโตนะครับอ่าลองดู
โยโย่ เสียงที่กูฮ้องนะเอาเอคลิปแยกเลย การกิน
ๆดูฮะ
อ่า อ๋อแซ่บขนาดเลยเดี๋ยวโอ้โห
อื ม
คักขนาดเลยนี่
ยอดสุดยอด
ตัดติ๊กต็อกอืม
อืม
โอ้ แซ่บเลยเนาะครับอือหือ เอานะครับตอนนี้ก็กำลังใส่เครื่องปรุงนะครับ
เยี่ยมนะฮะเยี่ยมเลย
เอาจะเก็บมาไม่ด้วยเอาตัวน้อยๆมาเอาตัวน้อยๆมาเพียงเพียงในเบิก
นะครับผม มามาอยู่ไฮอยู่หน้าครับวะ
นี่ครับตะเกียบตะเกียบทำเองครับตะเกียบทำเอง
ตะเกียบไม้ไผ่ครับตัดไม้ทำเองครับ
คนก่อนเบิกคนให้
<laughs> นี่คือการคนมาม้านะฮะ
ดูใกล้ๆเลยนะครับทุกคน
ซิมก่อน
อาซิมก่อนนะครับอาซิมนะครับ
ซิมน่ะซิมคนเดียวซิมคนเดียว
เอาดูเอาเอาดู
อาซิม อาดูครับซิม
อาม
เอาโอ้โห น่าอร่อยใช่ไหมเลยครับ
<laughs> รสชาติเป็นยังไง
รสชาติรสชาติ
เหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว
เหนียว
ไหน
อ่าทำแล้วทำเลย
ต้องต้องเซฟกระทะเล็กชิม
อ่าเออ
นี่นอ
ปลาดุกไหมปลาดุกไหม
อ่า เพนเย็นครับ อ่าครับ
จับจับ
กินครับ อื้อหือ อื้อหือ น่าอร่อยจังเลยครับ ใจเย็นครับพี่ใจเย็นเอาเอาเอา
โอ้ยเหี้ย
เป็นไรครับ เป็นไรครับ พอดีถ้าโด่งมาตัดหญ้านะครับทุกคน
เขาเขาได้ปักปักหลักไว้แล้ว เขาได้ปักหลักไว้แล้วนะฮะ
<laughs> อือหือชำนาญมากครับ มืออาชีพใช่ไหมครับ
เหมือนจะร้อนแต่ก็เต็มใจ อาอาชีพอะไรทำมาก่อนครับทำอะไรอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ขายปลาโดครับ
ใครมาดู มาดูอะไรครับ
ย่างย่างปลาโดขายฮะย่างปลาโดขาย
ท่านเจตครับท่านเจตครับ เอ่อช่วงนี้เศรษฐกิจดีไหมครับ
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่มีประยุทธ์นะครับ
กูว่าเล่นกูว่าเล่น
คัดคัด
กูว่าเล่น
เฮ้ยวิ่งวิ่งดีนะสวนยางนะครับ อืม ดูบรรยากาศครับ เงียบมากครับ
เออเลย
เมื่อ เหี้ยอะไร ร้องดังอย่างเงี้ย
สุดยอด โอ้ย
ยาได้โชว์สวนขางแจ้งตำรวจจับเราไป
ดูนะครับปลาครับ
มานี่กูขี่รถหนีกู
อื้อหือ
พยักบอกนางกินต้มมาม่า
อืม โคตรอร่อยอ่ะน้อง
น้องๆครับกินครับ อือหือ
ๆอืม
แซ่บไปจะจอดครับทุกคน นะครับ จัดการดู
เอาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวสุดเลยเพื่อน
จะยกโซนแล้วนะฮะ
เอาแรงๆครับแรงๆ
เอาแล้วฮะเอาแล้ว
อือหื
โอ้เสียโกรกเลยฮะ
อ
เป็นไงครับ
ทันทันทีเลยครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมโอ้โหเยี่ยม
หาทายุนะครับ มา
เอาเลยครับเอา แล้วนะฮะโอ้หม้อดำชิบหายฮะ
อะไรยกมาครับ
เป็นไงครับเป็นไง
จัดจ้านจริงๆในย่านนี้ ทุกคน อือหือ โอ้ยจัดจ้านในย่านนี้ครับทุกคน
อืม อร่อย
ทุกคน ดูครับจัดจ้านในย่านนี้ครับ อือหือเนื้อปลาครับไอ้แล้วบอก
เข้มครับ ช่วงอาหารเป็นโคตรมันอ่ะ
อื้อหือสุดยอดเลยครับทุกคน
ช่วงหางมันโคตรมาเนาะเพื่อนเพื่อน
ด้านครับทุกคน
อะไร
เฮียมึงจะร้องไง
คนนี้ได้นี่ตำรวจอยู่มา
ตำรวจมาตำรวจมา
ขออนุญาตขออนุญาตไปกิน ข้าวกันนะฮะ ปิดคลิปไว้แค่นี้นะฮะบ๊ายบาย